องสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมารายงานเรื่องระบบต่อมไร้ท่อครับ
ระบบต่อมไร้ท่อเป็นระบบที่ควบคุมการทำงานของร่างกายโดยใช้ฮอร์โมน ซึ่งถูกผลิตจากต่อมไร้ท่อและส่งผ่านกระแสกระแสเลือดไปยังอวัยวะเป้าหมาย หน้าที่หลักของต่อมไร้ท่อ หนึ่ง ควบคุมการเจริญเติบโตและพัฒนาการ สอง ควบคุมการเผาผลาญพลังงาน สาม ควบคุมระดับน้ำตาลและอิเล็กไตอิเล็กไลอิเล็กโทรไลต์ในเลือด สี่ ควบคุมระบบสืบพันธุ์ ห้า ตอบสนองต่อความเครียดและสภาวะฉุกเฉิน
ฮอร์โมนคือ เป็นสารเคมีที่ผลิตจากต่อมไร้ท่อแล้วถูกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะเป้าหมาย ฮอร์โมนทำหน้าที่ส่งสัญญาณควบคุมการทำงานของร่างกายให้สมดุล
ชนิดของฮอร์โมน โปรตีน แอดมินฮอร์โมน และสเตียรอยด์ แหล่งผลิตฮอร์โมน ไฮโปทาลามัสควบคุมต่อมใต้สมอง พิทูทารีหลั่ง จี เอช ทูโรสหลั่ง ที สาม ที สี่ ควบคุมเมตาบอลิซึม เพนเพนซิสควบคุมน้ำตาล เทนทิสหลั่งฮอร์โมนเพศ ระบบต่อมไร้ท่อมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของร่างกาย และการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อม สมาชิกในกลุ่ม นางสาวกัญญา KALYARAT PHOTHILUN นางสาวณัฐยานามเหลา นางสาวภัทรวดี พลสคู นางสาววราพร สิริชมพู นายนรสิงห์ จุขุนทศ นายนิโคลัส ชาคิด วอลเกอร์ และก็ผม นายอัดดาฮา อับดุลเลาะห์ ขอขอบคุณครับ